ว้าว พี่น้องจ้า สองดอกงามๆจ้า งัดแทบไม่ขึ้นเลย เห็ด ขาลายจ้าขาลาย ขึ้นแล้วจ้า ดูจ้าสวยๆเลย มีอีกดอก เอามาหาดอกนี้ โอ้โห งามๆเลยจ้ะ ตรงนี้สามดอก เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นอีก ตุ่มๆจ้า ตุ่มๆอ่อนๆเลยจ้ะ หลายดอกเลย นู่นอีกจ้ะ แล้วก็นู่นอีก สามดอกจุ่มนี่สามดอกจ้ะ สองดอกนี่คงจะเอาได้แต่ขาจ้ะ อันนี้ก็คงแก่หรือเปล่า ลองดูเนาะ อุ๊ยขาตันอยู่พี่น้อง อันนี้หนอนมันจะกินเร็วเด้อ หนอนมันจะกินเร็วมาก พี่น้องจ้าตรงนี้สามดอก ตะปุตะมิอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อีกสองดอก ดูจ้ะ อุ้ย งามๆอ้อๆเลย อือหือ งามมากเลย ตะมุตะมิเลยพี่น้องจ้า เกือบเหยียบมองไม่เห็น นู่นอีก อุ้ยไม่ใช่เหยียบไปแล้วนี่ นี่อีก นี่อีกดอกหนึ่ง งามๆเลยจ้ะ อุ้ยหมานจ้ะ เอามือก็จะกลับให้หมด เดี๋ยวไปเอาสามดอกนู่นก่อนเด้อ สามดอกนี่กินได้อยู่ไหม ได้จ้ะ อุ๊ย ใบไม้บัง นี่จ้ะ ขอบครัว ดูดอกนู่นยิ่งงาม ดู พี่น้องจ้ะ โอ้ย หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกดอกแค่ตรงนี้เห็ดชนิดนี้เวลาต้มเด้อจะเด้อต้มนานๆสักนิดนึง อันนี้เป็นมันจะยางเยอะจ้ะถ้าต้มเอาน้ำส้มสายชูกันใส่มันจะได้ไม่เป็นเมือก เป็นยางนั่นเองค่ะต้มให้นานนิดนึง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่งเห็นหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่อนซอน อ่อนซอนเฮ็ดผึ่งหัวสีส้ม มันขึ้นแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็มีแต่ดอกงามๆกำลังตะปุตะปิตะมุตะมิเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มาจักรกับจักรยานเด้อปั่นจักรยานมาป่าหลังบ้านจ้ะ ดอกงามงามพี่น้อง นี่ก็อีกดอกหนึ่งงามงามพี่น้องเอ้ย แหวกป่าเอาแน่ เนี่ย ได้ผสมผสานกันได้ไป หมกแกงอยู่เด้นี่ ดอกนี้ดอกใหญ่จ้ะ โอ้โหย มองมา เห็นขาเขางามๆเลย ตั้งหลักแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ อุ๊ย เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ ยุงกัดพี่น้อง ต้องเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ ดู งามไม่งามดูขายาวเฟื้อยเลยคืบเลยค่ะ ยุงก็หลายค่ะ อุ้ยขาตันๆเลย งามๆเลยพี่น้องจ้ะ ว้าวดอกนี่ ดู แบกป่าเอาพี่น้อง ตรงไหนน้ำมันไหลตกนะ มันถึงจะขึ้น เพราะว่ามันแห้งมาก เห็ดอันนี้มันจะขึ้นก่อนก็ ปันหัวไม่ขีดเลยพี่น้องงามๆเลยจ้ะ นู่นดอกหนึ่ง อุ้ย เถ่ายังพี่น้องลุ้นกันเด้อ ลุ้นจ้ะ สองดอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าบังกล้อง แบกเอาอุ้ย อยู่ในดงยาคานี่พี่น้อง อุ้ย อันนี้มันโคตร ดูพี่น้องเอ๋ย อืม นี่จ้า กินได้ไหม พิจารณาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หนอนมันจะกินก่อนเรา มันเชิงฝ่อ โอ้ย โดยหนอนโดนหนอนแทะซะ นู่นจาก เอา ยุงอย่าเพิ่งเจาะกัน นี่ หนอนมันก็อยากกินพี่น้องเอ้ย ดูไม่รู้ว่าขึ้นตั้งแต่เมื่อไรแก่หมดเฒ่าหมดพี่น้องเอ้ย หักปกมันนึง นี่อีกดอกนึง ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วมั้ง นู่นอีกดอกนึง เดี๋ยวเข้าไปในนู่นก่อนเด้อ ตะกร้าอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้มันเป็นก้อนหินจ้ะมันเข้าไม่ได้ ดอกมันแก่แล้วจ้ะ มาไม่ทัน มัวแต่หาเบอร์รี่ เห็ดเถาเต็มโคกอีก เห็ดอันนี้มันจะขึ้นก่อนเขาเด้อ แต่มันขึ้นไปตลอดนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ไปดูเห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ๋ย ขึ้นยัง โอ้ย ลงคอลงถนนละเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ตรงนี้ระวังระวัง ใต้ต้นคริสต์มาสตรงนู้นมันเคยมีเห็ดผึ้งหวานขึ้น มาลุ้นกันจ้ะว่ามันขึ้นยัง ยายสนมาสำรวจดูเฉยๆจ้ะว่ามันขึ้นยัง น้องจะทายที่ว่าขึ้นยัง ยายสนน่ะปกติจะดูตรงนี้ก่อนเด้อเพราะว่ามันอยู่ป่าใกล้บ้านถ้าว่าตรงนี้ขึ้นในป่ามันก็ขึ้นแต่ตอนนี้ขึ้นหรือยังมาดูกันจ้ะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่น้อง ดูจ้าตะปุตะปิขึ้นเลย กำลังขึ้น เห็นไหม เริ่มแรกแหกบานดอกแรกของปี เห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะขึ้นแล้วจ้ะ ดู ถ้าตรงนี้ขึ้น ตรงอื่นมันก็ขึ้นจ้ะ แต่มันเพิ่งอุ๊ย กระดอนเลย ถ้าตรงนี้เพิ่งเริ่มขึ้นก็ไม่ต้องไป อีกสักวันวันหนึ่งสองวันเดี๋ยวไปป่าใหญ่ด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ เพราะว่าเริ่มขึ้นแล้วจ้า ถ้าว่าป่านี่มีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหาดูทางโน้นก่อน ถ้าว่าป่านี่มีน่ะ ป่าอื่นมันก็ขึ้นเพราะว่ายายสนจะมาสำรวจตรงป่านี่เป็นจุดแรก ของทุกปีจ้ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านก็ปั่นจักรยานมา เลาะดูเลาะหา ว่ามีอีกไหมเพิ่งเริ่มขึ้นเด้อค่ะเด้อ อีกสักสองวันโอ้โหคือจะเพียบอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปป่านู้นต่อเด้อพี่น้องเด้อถ้าป่าตรงนู้นอ่ะมีคนแก่คนหนึ่งเข้ามาเก็บบ่อย นู่นจะมองไปอีก อุ้ย ขึ้นแต่ยามใดนี่ โอ้ย เขาขึ้นแต่ยามใดพี่น้องเอ้ย แน่ ไม่รู้ว่าขึ้นแต่ยามไหน เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้งหวานขึ้นแล้วเด้อ จะเอาได้ไหมเนาะนี่เนาะ อือหือปาดดังกวบ หัวคงจะได้อยู่จ้ะ ไปต่อจ้ะ แดดมันแยงตาอันนี้ใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันเด้อ ว่าใช่เห็ดผึ้งไหม ลุ้นกันจ้ะ เห็ดอะไร กลัวเห็ดเบื่อ โอ้เห็ดกอ อืม นึกว่าเห็ดเบื่อเห็ดเมา อันนี้เห็ดกอจ้ะ กินได้ นู่นอีกดอกนึง เอาไปก่อนแหละ สองดอกสามดอก ไหนๆก็มาหาเห็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอแต่เป็นเห็ดกินได้ เอาหมด นี่อีกดอก อืมสุดเอื้อม อย่าตกคลองเลยยาย เนี่ย สามสี่ดอกอุ้ยนี่อีกดอกนึง ดอกแก่ๆแล้วก็มี นี่จ้า โชคดีโชคดีจ้าเจองู นู่นไปชิวชิว ชิวชิวชิว พี่น้องจ้า เห็นไหมนู่นงูตัวดำๆน่ะงูบ้านเขามันตัวดำเด้อ ไปโชคดีโชคดี โชคดีโชคดี ไปไปไป เอาเขาไม่ไปพี่น้อง ยายสนถึงบอกว่าอากาศร้อนๆมันถึงจะให้เราเห็น อุ้ยตัวอ้วนตัวใหญ่มากชิวชิวชิว เห็นไหมคะพี่น้องจ้า งู ตัวดำเมี่ยงเลยนี่เห็นไหม ไป ยายสนมาจักรยานจะมาหาเห็ดพี่น้อง เจองูเธอแล้วไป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  เดี๋ยวไล่เขาหนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กือก้าหรือไหม ตัวละ อืม สแน็คสแน็คสแน็ค ไปเขาไม่ไปชิวชิวชิว เอ้าขอโทษเด้อ แดดมันแยงตามองไม่เห็นชิวชิวชิวไป ไปไปไป ไปโอ้ยเขาไม่ไปพี่น้องทำไงเราลบเนาะ ก็โตเซเอ็มเอ็นมีหิงกะ ตัวละ เห็นไหม ดูไปทั่ว สงสัยเขาท้องแก่หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย แดดมันร้อนมันออกมานี่ ยายสนใส่รองเท้าสั่นมาด้วยวันนี้เออ งูจ๋าถ้าแกไม่นี้ฉันลบแกแล้วเด้อใส่รองเท้าบูทแบบไอ้ แบบสั้นมาด้วยไม่กล้าเข้าป่าลึกดอกกันนั่นแดดร้อนอย่างกันนี่งูมันออกจ้ะ เธออยู่ตรงนั้นเด้อฉันไปตรงนี้ กื้อกะหรือแม่ ตัวละ <laughs> เขาอยู่ตรงนั้นฉันก็ไปตรงนี้แหละ ไหนล่ะแดดมันส่องพี่น้องเอ้ย อย่าอ้อมไปทางนี้เด้อ โชคดีโชคดีจ้า เฮงเฮงรวยรวยเด้อทุกคนได้เข้ามาดูคลิปนี้ อุ้ยตัวใหญ่ด้วยอุ้ยไปแล้วไปแล้วดูชูคอไปดูไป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 โชคดีโชคดีจ้า ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะนู่น เฮ้ยป้าเฮ้ยป้า <laughs> กื้อกระแม่ไปแล้วนู่น อุ้ยแดดก็ส่องตา
ป่านี่มันเป็นป่าใกล้บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใครก็ คอยสังเกตตรงนี้ถ้าว่าสังเกตตรงนี้ถ้าตรงนี้มันมีมันก็มีจ้ะ ไม่ต้องขับรถไปหาไกล ถ้าว่าเรามาดูตรงนี้ถ้าว่ามันมีเราค่อยขับรถไปไกลๆนู่นพี่น้องดอกนึงเดี๋ยวเอาก่อนเด้อค่อยคุยกัน แดดมันส่องตา มันมองไม่เห็นเห็ด นะถึงบอกว่าถ้าป่านี่มีมันก็มีจ้ะ แดดแยงตาเด้อ อุ้ย อืม เอาได้อยู่พี่น้อง ขาแน่นปึ๊กอยู่ หรือจะกลับไปบ้านพี่น้อง กลับไปบ้านแล้วก็ ขออนุญาตคุณตาขออนุญาตคุณตาขับรถไปเนาะเพราะว่ามันก็ห่างจากบ้านยายสนประมาณเจ็ดกิโล ยายสนขับรถไปได้อยู่ค่ะคนเดียวก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม เดินออกป่าคุยกันไปด้วยหาไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ได้ปลูกมันก็ต้องเดินหาแบบนี้แหละ ป่าสวยสวย เงียบสงัดมากพี่น้องจ้ะ ตื่นงูเมื่อกี้นี่ <laughs> ถามว่ากลัวไหม ถ้าใส่รองเท้าบูทมาเอ้ย ที่ว่าหุ้มข้อมันยาวๆน่ะก็ไม่กลัวสักเท่าไหร่ดอกเพราะว่า มันได้ยินเราเดินมันก็หนีแต่เมื่อกี้แม่ ไม่ยอมหนีเลยพี่น้องเอ๋ย ลองมาสำรวจดูป่านี่เด้อพี่น้องเด้อว่ามีไหม มาป่าใกล้บ้านจ้ะ ไม่ได้เอายากันยุงไม่ได้เอาหมวกมุ้งมา ไม่กล้าเข้าไปป่าทึบหรอกจ้ะ <laughs> ถึงบอกว่าถ้าอากาศร้อนๆน่ะ เอ้ยงูมันจะออกวันนี้แดดจ้าเลยจ้ะถ้าแดดจ้าอย่างกันนี่งูมันออกมามันร้อนมัน <laughs> มันร้อนหรือว่ามันออกมาอาบแดดเถอะพี่น้องฮะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อเด้อว่าจะได้เฮ็ดไหม แต่ป่าสวยๆจ้ะ ป่าสวยๆแต่รอยมีคนเข้ามาแล้วจ้ะ มันอยู่ใกล้บ้านเนาะเพราะว่ามีคนแก่อยู่ตรงนี้เขาเคยมาเก็บ เขาก็เลยมาเก็บเอาเหมือนกันจ้ะเขาก็จอบว่ามันจะขึ้นตอนไหนนั่นแหละค่ะ ยายสนก็ยังมาจอบเลยเนาะ ยายสนบอกว่ามาจอบรู้จักจอบไหมพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่จกจอบเด้อมาสอดแนมดูนะ <laughs> มาสำรวจจ้ะมาสำรวจ เอาง่ายๆ เดี๋ยวจะพาไปในหนองเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อปีที่แล้วเขาหาเห็ดผึ่งกินไม่มีเด้อเขาหาเห็ดผึ่งกินไม่มี ยายสนก็ไปได้ได้ตรงไหนได้ในหนองจ้ะ ยายสนรู้ป่าป่านึง มันเป็นหนองมันอยู่ในหนอง มาปีที่แล้วไปหอบหอบมาซะจน ตั้งเยอะตั้งแยะมีแต่ดอกตุมๆรออีกสักสองวันหลายเถอะล่ะพี่น้องงอกเทินกันเลย ดู ฝนมันยังไม่ตกมันทิ้งช่วง โอ้ เอาไปตากแห้งเด้อพี่น้องเด้อ แห้งคาป่าเลยจ้ะ ดูแต่ดอกเขางามอยู่ อืม แต่ดีไม่มีหนอน เป็นแพเลย เป็นดงเป็นแพเลยพี่น้องจ้า อยู่ใต้ใบไม้นี่ อู้ นี่จ้ะ นู่นจ้ะ อุ้ยอุ้ย ตกคลองตกคลอง อืม โอ้ยหัวขมำ เอาไม่ถึง มันอยู่ตีนริมคลอง อุ้ยหักหมดพี่น้อง รากไม้ มันอยู่ใต้รากไม้ ดู เห็ดดอนเดียวพอแกงเลยจ้ะ นู้นแถวนี้ยังเต็มอยู่เนี่ย จ้ะ
อุ๊ยอันนี้ เอามากองไว้เกือบทับเขา นี่ ตะมุตะมิเลยจ้ะ ปาด เห็ด ดอนเดียวได้กระทงหนึ่งเลยพี่น้อง เอาไปขายก็ได้กระทงหนึ่งแหละ ดูดูดู ตรงนี้เห็ดผึ้งมันเคยขึ้น อุ๊ย กระจุย เห็ดผึ้งเลยยังไม่ขึ้นเด้อแห้งอยู่ เห็ดดอนเดียวเด็กกองเบลอเลยพี่น้องเอ๋ย พอแกงเลยเนาะดอนเดียวเนี่ย อันนี้เห็ดอะไร อยู่ใต้รากไม้นี่ อือหือเห็ดตะไคร้จ้ะ ดูงามงามพี่น้อง บางคนเขารู้เอาไปทำ ชาแต่ยายสนไม่รู้ ว่าเอาชนิดไหนแบบไหนเด้อ อ้ายกะ คือว่าก้าวนี้ตา ก็ตัว อันนี้ก็กินได้เด้อนี่ถ้าเป็นกอใหญ่ๆเห็นเขาไปกินอยู่ อันนี้ก็กินได้จ้ะ เนี่ย เหมือนเห็ดโคนบ้านเราเนี่ย เอ๊ะเหมือนเห็ดปวกบ้านเรา ขาก็จะเหนียวเหนียว อร่อยมากอันนี้ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย ถ้าสีขาวๆอย่าไปจับเด้อพี่น้องเด้อเห็ดพิษเยอะ นู่นก็อีกดอกนึง อันนี้เป็นพวกห้าเป็ดโลนนี่แหละ หน้ามอมหน้าแหละ เอาเมื่อกี้เดินมาไม่ใช่เหยียบเห็ดผึ่งนะ อะไรนี่ตะมุตะมิขึ้นมานี่พี่น้อง ไม่กล้าเอามือจับเด้อเอาลูกสน เอาลูกคริสต์มาสเขี่ยดูก่อน โอ้เห็ดห้าเป็ดโล กินได้อยู่ นอนเอาไปกินก่อนไหม กินได้อยู่จ้ะ อันนี้สงสัยจะเป็นเห็ดปวก เห็ดโคนนั่นแหละ นี่จ้ะ ขาเต็มเปี้ยอยู่ เขาจะมีสองสีเด้ออันนึงจะสีอ่อนกว่านี้จ้ะอันนี้จะสีเข้มจ้ะ อันนี้อร่อยมากก็ไปทำราดหน้า ไปผัดเฮ้ย ทำน้ำราดหน้า นี่เห็ดปะการังกำลังขึ้นประเจาะประแจะอยู่นี่ นู้น อีกดอกเอาถึงไหม อันนี้เสียแล้วจ้ะ สองดอกตุมๆนี่ดูให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ยายไม่กล้าเก็บดอกแน่ๆอันนี้ เพราะว่ามันมีเห็ดพิษ อีกสายพันธุ์หนึ่งมันเป็นเห็ดพิษเนี่ย อันนี้ดอกใหญ่เขาจะเป็นลักษณะนี้ ก็เลยไม่กล้าเก็บจ้ะ สายพันธุ์ไหนไม่รู้นี่ เต็มไปหมด อันไหนที่ว่าไม่เคยกินก็ไม่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ต้องดูหนังสือให้แน่นอนก่อน สำหรับมือใหม่ด้วยจ้ะเด้อ ขนาดยายสนมาอยู่นานแล้วยายสนยังไม่กล้ากินทุกเห็ดเลย ที่ว่าเขาบอกว่ากินได้กินได้นะ ได้มาก็จัดเลยพี่น้องเอ๋ย ปนเห็ดดำด้วยเด้อ เห็ดเอ ดอกผักบุ้ง เห็ดแต่ดำ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งรวมนั่นแหละจ้ะ คั่วใส่พริกไปเลย ใส่ลูกโดดไปด้วย จะทำห่อหมกหม้อจ้ะ เห็ดรวมจ้ะ เห็ดรวม เห็ดดอกผักบุ้ง เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ หอมไหม หอมกระชายไหม ใส่กระชายเยอะ ทำกระชายผงมาจากบ้านเรา หอมมากเลย คุณตาอยู่นู่นเด้อจ้ะเด้อ คุณตาซ่อมหลังคา คุณตาขยันขยัน ช่วงตอนบ่ายอากาศร้อนจัดเลย แกเลยบอกพักไว้ก่อนตอนนี้ แดดร่มลมตก หกโมงเย็นแล้วจ้ะ คุณตาขึ้นไปซ่อมนู่น เพราะว่าที่ระบายอากาศแกไปซื้อสังกะสีมาใส่ใหม่ ตรงนั้น ระวังเด้อคุณตา อาลาพุตโตปะปะบะรอ น้ำหมอยายสนจะใหม่พี่น้อง ไปเอาแตงสักลูกสองลูกก่อน ได้กินทุกวัน <laughs> เอาไปกินเล่น เคี้ยวกรอบๆ ไหน ไหนอีกลูกนึง ไหนอีกลูกนึง ถั่วด้วยจ้ะ ทำส้มตำแตงกินจนไหม จะเบื่อแล้ว ถั่วก็กินทุกวันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์เด้อ ถั่วก็ดกดก คุณตาก็ชอบกิน เอาไปผัดให้คุณตา ตรงนี้ยังฝักเล็กอยู่ ข้างนอกแดดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ ตอนนี้หกโมงตรงนะหกโมงเย็นที่ฟินแลนด์ สุกได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดรวมจ้า ห่อหมกหม้อโคราชเด้อพี่น้องเด้อใส่แป้งด้วยจ้า แป้งข้าวเหนียวหมดพอดี เสียงหม้อข้าวก็เดือด อยู่ทางนู้น นี่แหละค่ะก็ ขยันหาอยู่หากิน อยากกินแซ่บๆก็ได้กิน คนให้มันสุกสักหน่อยนึง ปกติยายสนจะใส่แป้งเยอะกว่านี้เด้ <laughs> อาศัยกินแป้งด้วยจ้ะ ถ้าอยู่เมืองไทยเรามีใบตองก็ห่อใบตองจ้ะ ทำเครื่องให้สุกอะไรให้สุกก็มาคนคลุกกับแป้งแล้วก็ไป ห่อใบตอง ใบยอรองแล้วก็ห่อ ใบตอง นึ่งโอ้ยแซ่บจ้ะ ตอนนี้เราไม่มีใบตองแล้วก็ห่อหมกหม้อ ประมาณนี้จ้ะ โอเคเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะคุณพระรักษา ทุกท่านเดี๋ยวมารับประทานด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ ขอกินข้าวก่อนเด้อ ข้าวก็ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวออกไปดูคุณตาแป๊บหนึ่งบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า